ช่วงนี้เริ่มต้นกันที่สถานการณ์ไฟป่านะคะที่เขาภูพานน้อยจังหวัดนครพนมค่ะวันนี้เจ้าหน้าที่อบต.พิมานอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมระดมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบพื้นที่ที่รับผลกระทบจากไฟป่าในป่าอนุรักษ์เขาภูพานน้อยนะคะเบื้องต้นพบว่าได้รับความเสียหายไม่ต่ำกว่า สองพัน ไร่สาเหตุคาดว่ามาจากชาวบ้านลักลอบจุดไฟเผาเนื่องจากมีความเชื่อว่าหากจุดไฟเผาป่าในช่วงฤดูแล้งเนี่ยจะทำให้เกิดเหตุป่าและก็จะหาของป่าได้ง่ายในฤดูฝนค่ะซึ่งทางอบต.พิมานจะเพิ่มมาตรการเข้มในการสกัดกั้นป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำและประสานตำรวจเพื่อหามาตรการเอาผิดทางกฎหมายต่อไปนะคะ
บริเวณกว้างนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่ป่าบริเวณ
ส่วนผลกระทบนะคะที่ไฟป่าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงจังหวัดเลยหลังตอนนี้สงบลงแล้วก็มีแผนนะคะว่าจะปิดการท่องเที่ยวปีนี้เนี่ยเร็วกว่าปกติขึ้นตั้งแต่หนึ่งเมษายนเป็นต้นไปก็คือเร็วกว่ากำหนดการเดิมเนี่ยสองเดือน
ภูพานน้อย ทางอุทยานเขาปิดภูเลยมีผลกระทบแน่นอน
แน่นอนว่าต้องมีผู้ได้รับผลกระทบนะคะก็คือลูกหาบนี่แหละผู้สื่อข่าวค่ะลงพื้นที่พูดคุยกับชาวบ้านที่เป็นลูกหาบเขาก็บอกบอกว่าตั้งแต่เรียนจบเนี่ยก็ยึดอาชีพลูกหาบมาตลอดเลยรายได้เฉลี่ยขั้นต่ำต่อวันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
ไล่สมัย
หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะแต่หากภูกระดึงเลื่อนปิดเร็วขึ้นแน่นอนว่าต้องได้รับผลกระทบแหละแต่พวกเขาก็ทำใจแล้วก็คงต้องไปหารายได้อย่างอื่นก่อนนะคะทั้งนี้หลังจากนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้มีการลงพื้นที่ร่วมสังเกตการประชุมต่างๆเบื้องต้นเนี่ยก็จะเริ่มปิดบริการนักท่องเที่ยวตั้งแต่ต้นเดือนหน้าก็คือหนึ่งเมษายนเพื่อจะฟื้นฟูสภาพของป่าแล้วก็จะเร่งทำแนวกันไฟให้ครอบคลุมบริเวณอีกทั้งตอนนี้เนี่ยแหล่งน้ำบนยอดภูก็เริ่มเหลือน้อยแล้วนะคะ ส่วนไฟป่าในเขตอุทยานแห่งชาติทับลานบริเวณด้านล่างผาเก็บตะวันค่ะคุณผู้ชมในพื้นที่ตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะคะล่าสุดวันนี้เจ้าหน้าที่ยังพบไฟป่าเนี่ยลุกลามอยู่บริเวณป่าฝั่งตะวันออกสองจุดใหญ่ๆซึ่งก็ระดมกำลังดับไฟตลอดทั้งวันค่ะโดยสามารถควบคุมไฟป่าฝั่งตะวันตกได้แล้วแต่ฝั่งตะวันออกของผาเก็บตะวันเนี่ยยังมีกลุ่มควันไฟเป็นระยะๆอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะโดยพื้นที่ป่าตะวันออกอุปสรรคหลักๆก็คือการจะเข้าถึงในพื้นที่เนี่ยค่อนข้างยากเพราะมันเป็นเหวปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่เลยมีความช้ากว่าเป้าหมายโดยเจ้าหน้าที่จะใช้โดรนบินสังเกตการณ์ส่วนความเสียหายตอนนี้คาดว่าอยู่ประมาณกว่า สองพัน ไร่แล้วค่ะ